ผมว่าตอนนี้ทุกคนก็คงรู้แหละนึกออกไหมว่ามันแบบ คือผู้คนเขาก็เดือดร้อนอ่ะเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ
เอามาจากเรา
ที่มันมาจากเราจริงๆอ่ะวันนี้เราจะทำเพื่อสังคมบ้างอะไรเงี้ยนึกว่าด้วยการที่เราจะทำกับข้าว
เมนูอะไรใช่ไหม
แล้วจุดละกี่คนอ่ะ
จุดละประมาณจะมีจุดหนึ่ง60 คน จุดหนึ่งประมาณ 30-40 คน เราก็จะทำประมาณ 90-100 กล่องข้าวได้
เราทำไหวไหม
ค่ะคนมีกี่คนคะ
ได้ดิ
ไม่อะไรบอกเลย
นับค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ชิบหายนะเว้ยเนี่ยคือเอาจริงๆไม่เคยทำเลยทั้งชีวิตเนี่ยเต็มที่คือเคยไปกินอย่างเดียวไม่เคยไปทำเองอ่ะ
วันนี้นะคะเรามีเชฟกิติมศักดิ์นะคะมาช่วยกันพี่ซีเขาไม่ไหวหรอกเราต้องมีเชฟที่แบบคอยมาควบคุมดูแลแบบปริมาณเท่าไหร่เปิดตัวเชฟหน่อยค่ะเชิญพบกับเชฟระดับโลกเลยนะคะ
ก็ เราจะทำอะไรกันดีอ่ะพอดีแบบคือเราสองคนแบบนั่งดูข่าวดูอะไรผมว่าตอนนี้ทุกคนก็คงรู้แหละนึกออกไหมว่ามันแบบ คือผู้คนเขาก็เดือดร้อนอ่ะเราก็เลยอยากจะทำอะไรสักอย่างนะ
ตอนแรกจะทำแบบว่าเหมือนแบบใส่ของอะไรกล่องแบบว่าเหมือนไปแจกเขาถุงยังชีพอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่า
หรือว่า
มันก็ดีนะแต่แบบว่าผมรู้สึกว่ามัน ใครๆก็ทำเราควรที่จะแบบเพิ่ม
อ่า
อาจจะหรือว่าทำกับข้าวอะไรอย่างงี้
something อะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่มันมาจากพี่สองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพิ่มเข้าไป
เราดูข่าวเงี้ยก็แบบโหคนนอนอยู่ตามข้างถนนหรือแม้กระทั่งแบบแคมป์คนงานที่ถูกปิดไปอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งที่
เหมือน อาจจะแบบคนที่ตกงาน
ไฟไหม้ที่กิ่งแก้วอะไรเงี้ยเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเอ้ยผมชอบนะที่ตัวบอกว่าแบบ
อะไรอย่างเงี้ย เอามาจากเรา
ที่มันมาจากเราจริงๆอ่ะ
จริงๆอันเนี้ยที่พี่ซีคุยมาที่ให้ข้อมูลมาหนูไปหาข้อมูลมาก็คือมูลนิธิ
อ่าอ่า
Workpoint เราอะก็ไปดู scout ตรงแถวแถว Workpoint เราก็จะมี
ว่ามีที่ไหนบ้างใช่ไหม
สองซอย ซอยต้นโพกับซอยเพนกวินแถวแถว Workpoint เราก็ตอนนี้จะมีสองจุดหลักๆ
อ่าฮะ
แล้ว
มีซอยเพนกวินกับ
เออ
จุดละกี่คนอ่ะ
จุดละประมาณจะมีจุดหนึ่ง60 คน จุดหนึ่งประมาณ 30-40 คน เราก็จะทำประมาณ 90-100 กล่องข้าวได้
เราทำไหวไหม
ก็ได้แหละ100 กล่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกล่อง
100 กล่องเลยนะไหวป่ะ
ค่ะคนมีกี่คนคะ
ได้ดิ
ไม่อะไรบอกเลย
นับค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ชิบหายนะเว้ยเนี่ยคือเอาจริงๆไม่เคยทำเลยทั้งชีวิตเนี่ยเต็มที่คือเคยไปกินอย่างเดียวไม่เคยไปทำเองอ่ะเคยไปลงทานสมัยก่อนเวลาไปเชงเม้งหรือว่าไปแบบตรุษจีนอย่างเงี้ย
ไม่เคยทำอาหารเยอะๆฉันแค่ทำแบบ
ไม่เคยทำเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยไก่อีมี่เต็มที่กี่ที่
10
เออเดี๋ยวนี้90นะไหวใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเราไปคุยอีกทีแต่ว่าสิ่งที่พี่ฝากหน่อยถามไปที่ Workpoint เราได้ไหมว่าแบบเอ้ยมีใครอยากจะมาร่วมกับเราไหมอันนี้เดี๋ยวเราฝากปอ
ผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหม
ผู้ใหญ่ใจดีใครก็ได้ว่าใครอยากจะมาร่วมกับเราส่วนพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแบบวันนี้พี่ทำลูกอมเดี๋ยวพี่จะส่งเป็นลูกอมแบบแก้เจ็บคอ
อืม
แกเจ็บคอเออดีดีดี
อะไรเงี้ย มันรักษาได้
อืมอืม
เดี๋ยวไอ้นี่มันเป็นหน้าที่พี่เองแต่ว่าเราสรุปกันว่าวันนี้เราจะทำเพื่อสังคมบ้างอะไรเงี้ยนึกว่าด้วยการที่เราจะทำกับข้าว
เมนูอะไรใช่ไหมเออ
ไม่ใช่แค่ใส่ อาหารอย่างเดียวเราใส่ใจลงไปด้วยนิดนึง นึกออกไหม ไม่มากก็น้อยเอางี้เราเอางี้แล้วกันตามนี้ก็ก่อนแล้วก็ไปติดต่อผู้ใหญ่มาแล้วกันว่าใครอยากมาช่วยกันเราก็มา
ยกเลิก
ว่าเราจะกี่ที่ใช่ไหมด้วย
แจมกัน คิดว่าทั้งหมดประมาณเดี๋ยวปอไปติดต่อกันประมาณ90 ถึง 100ใช่ไหม
ที่หาข้อมูลมาประมาณ2ที่รวมกันอะประมาณอาหาร90 ถึง 100กล่อง100ชุด
โอเคงั้นเอาตามนี้แล้วกันเนาะ
ก็คือแบบ เหมือนเราก็ดูข่าวทุกวันนะเนาะแล้วเราก็แบบ รู้สึกมันรู้สึกแย่เวลาเราเห็นภาพต่างๆนะไม่ว่าจะแบบคนที่อาจจะลำบากอยู่นะคะหรือว่าคนที่แบบตกงานหรือขายของไม่ค่อยได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือหลายๆคนที่แบบรู้สึกว่าลำบากแล้วก็ตอนนี้คนเขาสูญเสียอะไรเยอะก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันแบบให้กำลังใจคนก็เลยมาคิดว่าแบบทำอะไรดีอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากจะแบบ อะไรที่ตัวเองไหวนะคะก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากจะทำอาหารก็จริงๆก็เห็นหลายคนก็อาจจะบริจาคแบบถุงยังชีพหรือของใช้จำเป็นอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามี่ก็รู้สึกว่าแบบ อาหารที่แบบได้กินแต่ละมื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันแล้วก็แบบอยากให้ได้ทานที่แบบอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็จะได้แบบกินไปแล้วก็แบบรู้สึกแบบมีกำลังใจไปนะคะก็เลยแบบว่าวันนี้นะคะก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะทำอาหารที่เป็นฝีมือของตัวเองค่ะ
เขียงหน่อยครับพี่ใหม่
แครอท แครอทแครอท
เดี๋ยวจะเอาเขียง
ธรรมชาติเลยที่ใหม่
อันนี้คือจะหั่นไก่เหรอ
ใช่หั่นไก่ถูกปะก็หั่นแค่ไหนแม่นี้บอกเขาหน่อย
ก็หั่นให้เป็นลูกเต๋าอะค่ะ
ลูกเต๋ายังไงเอาเมียหั่นให้ดูซิ
พอดีคำอะอย่างเงี้ย
ก็คืออันเดียวหั่นชิ้นงี้โอเค
อย่าเล็กมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหด
โอเค
อะไรใส่ไปแล้ว
โอเค
อันนี้ล้างยังล้างแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว ลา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 
นี่มา รำคาญผมมากเลยอะ
อะไรอ่ะ
พ่อเขาถุง มาใส่
อ่ะไป
ชอบอ่ะด้วยความรัก
ทำไปค่ะทำ
โอ้ยเฮียถนัดมากเลย <laughs> มองไม่เห็นนะ
ไปเอาสติ๊กเกอร์ไหม
ได้มา
ได้
เอาอันเล็กนะเอาไอ้รูปที่เป็นคนอย่างเดียว อันนี้เราจะต้มกี่น่องยังไงพี่มี่
ประมาณนี้ได้ไหมพี่เดชเบ็ดเสร็จประมาณ7โลกระเทียม
โอเค ไม่รู้อ่ะ
ของคุณซีคนเดียวแล้วของ
คือไม่
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าคงไม่เคยทำอะไรเยอะขนาดนี้อะไร
แมนนี่ อันเนี้ยของเขาคนเดียวนะ
ใช่
แล้วของแมนนี่ไม่ใส่เหรอ
ไม่เขาใส่นี้ลงไปเลย
อ๋อใส่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ขอกินกาแฟทีนึง
ก็คือว่าได้ค่ะ
พี่เงียบไปถ้าอยากร้อน
<laughs> ก็ไม่เคยทำเยอะขนาดเนี้ยมากสุดก็คือทำแค่10น่อง แต่วันนี้เราจะทำทั้งหมด100น่อง
90
ประมาณ 45-50 กล่องได้ไหม
ขณะยืนอยู่ตรงเนี้ยก็จะต้องมายุ่งกับฉัน90กับ100ก็100น่อง100น่องเผื่อทีมงานฉันอยากจะกินหรืออะไรหรือใครเพิ่มอะไรไม่ใช่90แล้ว90เป๊ะโอ๊ย หันไปอ้าทางโน้น
เหมือนพวกโรคจิตอะ
ก็เดี๋ยวคือเราจะ ต้มซุปไว้ก่อนนะคะก็คือจะมี พวกแครอทข้าวโพดกระเทียมรากผักชี ต้มก่อนฟึบแล้วค่อยเอาไก่ใส่ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้น
女士名啊，名鬼啊，女領麥死。
เราก็ต้อง ต่อ ไอ้ฉันไม่ใหญ่ใหญ่ใส่ยา
女死你啊，老鬼冇啊，女乜死你啊！
แม่นี่
ฮะ
รู้ใช่ไหมว่ารายการเราอยู่ได้ด้วยเงินน่ะ
ฮะ
ฮะรู้ใช่ไหมจะมานั่งหันแบบนี้ได้ยังไงเอาขึ้นมาสิขายเลยเร็วๆแดดแรงแบบนี้เราทำกับข้าวแดดแรงแบบนี้ฮะ
เดี๋ยวนะคะคุณ
อะไรครับ
เรามายืนอย่างเงี้ยคือแดดครั้งที่แล้วที่ฉันมายืนทำกับข้าวตรงเนี้ยฟ้าฉันเคิร์นหมด
แล้วทำยังไงอ่ะทำยังไงดีทำยังไง
นี่จ้า
เฮ้ย
ครีมกันแดดนะคะเซียโลนะคะที่ป้องกันนะคะมี SPF 50 นะคะ PA บวกบวกบวกคุณก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะป้องกันแสง UV หรือว่าป้องกันพวกมลพิษนะคะหรือว่าถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยพวกแสง blue light จากจอคอมจอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ
บางคนกลัวไม่หล่อกลัวไม่เท่เพราะตอนนี้เราต้องใส่แมสใช่ไหมนี่เราทาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวใส่แมสให้ดูว่าไม่เปื้อนเลย
โอเคพร้อม
นี่ใส่แมสปั๊บถูเลยนะถูเลยนะ ปั๊บ เห็นไหมไม่เปื้อนเห็นไหม
ก็ยังหล่ออยู่ เราจะได้มีหน้าที่หล่อแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแม้ว่าแดดแรงแค่ไหนคุณก็มั่นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะพาราเบนคนท้องก็สามารถใช้ได้นะจ๊ะ
ไปทำงานต่อ อันนั้นมันไม่ต้องทำแล้วอันนั้นนี่ทำเองเดี๋ยวเขาทำนู้นแล้วกันนะเขาไม่ยุ่งละ อันนี้เขาทำแล้วอันนี้อยากทำ
อะไรหรอ
ไม่อันนี้ทำเลย
อะไรนะอะไรนะ
อันนี้ทำเลย
อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ชาย
ใส่ในนี้ก่อนได้ไหม
ใช่ ตำให้มันทั่วสิ
ได
ไม่เอาไม่เอาละพอละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
้ พอยังพอแล้วโอเค
แม่นี่ขั้นตอนก็คือเขาใส่ไก่กับสันในอย่างละครึ่งถูกไหมปึ๊บเสร็จแล้วก็พอรอเริ่มเหลืองเสร็จใส่กระเทียม
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆพอมันเริ่มหอมเริ่มสุกปุ๊บใส่น้ำเหรอ
อ่าฮะ
ใช่ไหมแล้วก็ปรุงรสเลยถูกไหม
ใช่ใช่
พอคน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 ไปเรื่อยแล้วลองชิมแล้วใส่ซีอิ๊ว
อันนี้ลองแบบพอเสร็จแล้วชิมนิดนึงเพราะเราหมักแล้ว
โอเค
ฮึบ อันนี้เราจะมาหมักไก่นิดหน่อย ด้วยเกลือพริกไทย นวดเขาด้วยความรักนะคะ อุ้ยขอยืมหน่อยนะอันนี้แล้วกระบวยอ่ะ
กระบวยของเขาอย่าขโมยได้ไหม
อันนี้ข้าวหน้าไก่มันคืออะไรที่เป็นอย่างเงี้ยของเขานี่คือไก่ตุ๋นเขาจะต้องใช้กระบวยปะ เขาไม่เคยทำใหญ่ขนาดเนี้ย เขาไม่รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่
ทำไปชิมไปแม่
เนาะโอเคป่ะ
ใช่ต้องชิม
วันนี้นะคะเรามีเชฟกิติมศักดิ์นะคะมาช่วยกัน
อ๋อแล้วพี่ซีเขาทำไม่ได้เหรอ
พี่ซีเขาไม่ไหวหรอกเราต้องมีเชฟที่แบบคอยมาควบคุมดูแลแบบปริมาณเท่าไหร่
อ๋อ
รสชาติมันดีไหมเราต้องมีเชฟที่แบบเป็น professional มา
โอเค
นะคุณอะไม่ไหว
ซึ่งเดี๋ยวก็คือเขาไปใส่ชุดใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเขาเดินมาตรงนี้ใช่ป่ะ โอเค
มันสามารถเปลี่ยนชื่อรายการได้ป่ะ นาว ยู เอมี่ ได้ไหมมันต้องมี C ป่าวะจำเป็นป่าวะ เปิดตัวเชฟหน่อยค่ะเชิญพบกับเชฟระดับโลกเลยนะคะ
กำลังทำอะไรกันอยู่
ทำกับข้าวค่ะเชฟ
พอดีเชฟเดินทางมาจากต่างประเทศ
ประเทศอะไรคะ
ประเทศยูโกสโลวาเกีย
จากประเทศอะไรนะ
ยูโกสโลวาเกีย
ที่ไหนวะ
แต่ว่า ไปเกิดที่
เชฟอย่าพูดมากเชฟมาทำอาหารได้เลยค่ะเชฟ
อันนี้จะทำอะไรกัน
ทำกับข้าวไง
ทำกับข้าวอ้าวมาเดี๋ยวเชฟช่วยอันนี้จะทำอะไร
ของเชฟนะคะเชฟต้องทำข้าวหน้าไก่นะคะส่วน station เนี้ย
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
ข้าวหน้าไก่
โอ้ยตายแล้วง่ายมากสำหรับเชฟ
งั้นเชฟทำเลยนะคะส่วน station เนี้ยเชฟไม่ต้องยุ่งกับฉันเลยโอเค
ยินดีมาอ้าวไม่มีผู้ช่วยเหรอ
เชฟ
ไม่มีผู้ช่วย นี่เป็นเชฟนะ แล้วน้ำเต็มไปหมดเลยน้ำเต็มไปหมดน้ำเต็มไปหมด จะทอดยังไงเอาไปเทน้ำออก
เชฟกลับบ้านไปเลยรำคาญ
โอ้ยเอาผู้ช่วยนี่มาจากไหน อร่อยหรือเปล่าชิมหรือเปล่าชิมหรือเปล่า
กำลังชิมค่ะ มือสั่นหมดแล้ว
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด หยุด อร่อยไหม
เจ้าจ้า โอเคโอเค อร่อย
เป็นการทำอาหารที่ คนทีเดียวเหรอ ทำไมเขาถึงไม่คุยกับไอเลยเสียมารยาทมากเลยเขาไม่คุยกับไอเลย
มาแวะให้กำลังใจเชฟอุ้ยทำไมเชฟร้อนเงี้ย เชฟมันร้อนอ่ะ
ครับ
มันร้อนอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นเตาที่ดีนะร้อนเนี่ยไม่ร้อนที่หม้อนะร้อนที่กู เมียจ๋า
ว้า
มาชิมหน่อย ระวังร้อนนะ ระวังร้อนร้อนร้อน
รู้ยังไม่ถึงปากเลย
ร้อน
เค็มปะ
มึง
ร้อน ร้อนร้อน
โอ้ย
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อันนี้นะคะพอเราทำของคาวเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ต้องมีของหวานด้วยซึ่งวันนี้นะคะมีก็อบบราวนี่นะคะที่ปกติตัวเองทำขายนะคะจาก Only Amy's ก็วันนี้นะคะให้ไปคนละ2ชิ้นนะคะวันนี้ทำหน้า Original แล้วก็หน้า Oreo นะคะ
อันนี้ปริมาณไม่ได้อันนี้ปริมาณไม่ได้นะฮะ ดูปริมาณด้วยฮะ ไม่เอานะฮะ ปริมาณนี้ไม่เต็มไม่เอาเอาเต็มด้วยจ้าเอาเต็มจ้า
เอากี่กล่องเนี่ยครับกี่กล่องครับ
45นะดูปริมาณด้วยอันไหนคดอันไหนไม่เต็มไม่เอา เอาให้เต็มนะจ๊ะ อันนี้เติมอันนี้ได้ไหมไม่เต็ม
อันนี้ก็น้อยนะ เนี่ยอ่ะ โอ้
ไม่มันนี้แบบไข่ดาว
เร็ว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 
เร็วเร็ว
อย่าทำเปื้อนสิเชฟมัน
ก็เชฟเป็นคนมันนี่นะ
ใครบอกเชฟวะ
อ้าวผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วย เดี๋ยวจะลองดูนะฮะถ้าชิมกับข้าวแล้วจะเป็นยังไง ปั๊บ มีช้อนไหมฮะ ช้อน กูอยู่ไหนเนี่ย พี่เดชมีช้อนไหมเนี่ยตรงนั้นเนี่ย แล้วก็ไม่พูดอะไร โอ้โห อร่อย
อร่อยมากเลยครับ
ร้อน
นาย ไข่กรอบ
เฮ้ย
กลมยังอันนี้ไปข้างบน
พูดเลยนะ
เนี่ย
อร่อยมาก
ที่มีสติกเกอร์ไว้ข้างบน อย่าเพิ่งกรอกไอ้วันกลมอย่าเพิ่งกรอก อย่าเพิ่งลง
อร่อยอ่ะ แล้วไม่ห้ามเลยเหรอ
นี่ชิมเหรอครับ
<laughs> อันนี้ไม่แน่ว่าชิมไหมเรียกว่าแดกครับ แม่นี่มาชิมกับข้าวหน่อย
พี่กินเองด้วย
ระวังร้อนนะร้อนมากนะ ร้อนมาก ไม่ต้องคลุกสิคะ
ก็จะคลุกคนมันกินแบบนี้ อร่อยมาก คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ เชฟคะเชฟก็ไม่เครียดนะคะ
ถามจริงนะทำไมเชฟทำอาหารต้องเครียดตลอดเวลาเลยอะ
ไม่ได้เครียดเป็นความเขาเรียกเป็นความตั้งใจ
เออคุณเป็นอะไร เขาก็ตั้งใจเหมือนกัน
เออมันเครียดไปนะ
ไม่ได้เครียดมึงคิดไปเองเปล่า
แม้เวลาเขาเป็นพิธีกรกับเธอเขาไม่เครียดหรอกเขาก็เครียด
หน้ากูเป็นอย่างนี้ อ้าวช้าอีกแล้วช้าอีกแล้ว โอ้ย เย้
เสร็จแล้วค่ะ
ไปส่งที่
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่าตัวนี้พูดไม่ออกแล้วไปส่งที่ไหนตามนั้นนะปอ
ส่งที่ไหนบ้างอะ มี2ชุมชนนะคะซอยเพนกวินกับซอยต้นโพ
ต้นโพ
อยู่แถว workpoint
จ้ะ
นะคะ
ใช่อ่ะไป
ทานให้อร่อยนะคะ
หาขายอร่อยนะครับเต็มที่ไปเร็ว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 
แล้วพี่ไม่ต้องไปเองเหรอทำไมไม่ไปเองอ่ะ
ก็ อยากจะไปครับช่วงนี้มันเป็นความปลอดภัยของทุกๆคนก็เลยในฐานะเราก็ต้องส่งตัวแทนคนที่หนึ่งคือยังไม่มีครอบครัว ไม่มีสามีไม่มีความรัก ไม่รู้มีชีวิตอยู่ทำไมก็ต้องไปทีมงานให้ปอไปจัดการ
ไม่ใช่ น่าสงสารจังเลยอะฉัน
แล้วก็เว้นระยะด้วยเว้นระยะด้วย
ไม่ค่ะเว้นระยะ
ไปแล้วเดี๋ยวเราโทรหาไปปอไป
บ๊ายบายปอ
ไปเดี๋ยวเราอยู่นี่นะ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่แจ๊สสวัสดีครับของถึงยังครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
ฝากให้ทุกคนได้ทานด้วยนะคะ
ฝากให้ทุกคนด้วยนะครับ มี ข้าวหน้าไก่แล้วก็มีไก่อีมี่
<laughs> เป็นไก่สูตรของมี่ค่ะ เลยทำให้ได้ทานนะคะแล้วก็จะมีบราวนี่ที่มี่ทำให้นะคะเป็นขนมหวานค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เย้
จบ
อ้าววางไปแล้วเหรอที่เดียว ยังมีทีนี้ที่แรกเดี๋ยวไปที่อื่นต่อทำไมผมเป็นอย่างเงี้ยแมนนี่
ที่แรกค่ะที่แรก
มันเหนื่อยนะแต่ว่ามันก็แบบดีใจอ่ะ
เออ
คือนิดๆหน่อยๆก็ยังดีอะเนาะคือเราว่า คือมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอก
นี่ขนาดเราทำแค่100 กล่องเนาะจริงๆเนี่ยตอนแรกอยากทำมากกว่านี้อีกโอ้
มันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับเขาเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อะไรจ๊ะคุณพี่อะไรเอ่ย
พี่อะไรคะ
พี่ขุนนะฮะพี่ขุนครับทานให้อร่อยนะครับเราตั้งใจมอบให้นะครับพี่
การมากเลยครับ
ครับ
ด้วย
ขอบคุณมากครับพี่ขุนครับถ้าครั้งหน้านะครับมีโอกาสถ้าโควิดดีขึ้นกว่านี้เดี๋ยวเราสองคนไปแจกเองเนาะ
วันนี้ทำอาหารแล้วก็มีของคาวแล้วก็มีขนมไปให้นะคะคุณพี่ทานให้อร่อยนะคะ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
พี่ขุนครับสู้ๆนะชู2นิ้วหน่อยพี่ขุนครับ ชู2นิ้วหน่อยครับพี่
สองนิ้วสองนิ้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโชคดีนะครับพี่ทานให้อร่อยนะครับ วันนี้ก็สุขใจเนาะ
ค่ะ สุขใจนะคะแบบว่าจริงๆถ้าไปเองคงสุขใจกว่านี้อีกนะแบบได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อกี้พอวิดีโอคอลมาเราก็
จริงๆ
แค่นี้เราก็รู้สึก ดีนะคะที่เราก็อาจจะเป็นส่วนเล็กๆนะคะที่พอจะช่วยได้
วันนี้ขอบคุณดีกว่าขอบคุณอยากจะขอบคุณ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนขอบคุณทีมงานทุกคนที่เหนื่อยมากขอบคุณพี่ใหม่พี่เล่นะ
ใช่ <laughs> เออ
ขอบคุณจริงๆจากใจเลยที่วันนี้เราทำด้วยหัวใจจริงๆเราไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าเราอยากจะส่งกำลังใจไปให้อาหารทุกชิ้นนะเราก็ตั้งใจทุกเมนูทุกกล่องที่เราใส่ลงไปขนมของพี่มี่ด้วยแล้วก็ของที่เราแพ็คส่งไปให้มันอาจจะไม่ได้มากมายหรอกครับแต่ว่ามันเต็มไปด้วยความรักและเราอยากจะส่งมอบกำลังใจไปให้จริงๆ
เออ ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่อาจจะท้อนะคะแล้วก็ เหนื่อยเนาะช่วงนี้เราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็ขอให้สู้ๆนะคะแล้วก็ขอให้วิกฤตนี้มันผ่านไปโดยเร็วนะคะ
ครับผมก็ EP หน้าเราคิดว่าเราตั้งใจจะทำอีกเดี๋ยวเราต้องคุยกับทีมงานว่าจะทำอะไรได้ก็ขอบพระคุณอีกครั้งอนุโมทนาบุญด้วยสำหรับ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวต้องดูว่าจะทำอะไรอีกนะคะ เนาะ อนุโมทนาบุญถึงทุกคนด้วย
ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะทุกๆท่านเลยที่กรุณาส่งมาให้เราก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าเราอยากให้เราช่วยเหลืออะไรอีกนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
EP หน้าเจอกันนะครับ Love you
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
อะไรนะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยจริงๆยังไม่ได้กินข้าวเลย
กินอะไรดีคะ <laughs> รู้เลย เดี๋ยวไปทำข้าวให้กินนะคะ
ทำไมอ่ะทำไมก็อยากกินอันนี้
เชฟนี่จะเชฟทำไมเลอะเทอะอะไรอย่างงี้นะคะเชฟ กินอะไรดี
ให้กินไหมอ่ะอยากกินอ่ะ
ไปละ ไม่ให้กินไม่กิน
อยากกินไปไหนอ่ะ
ไปล้างจานโอ๊ย
ไปไหน ไปไหน มานี่